พี่ๆนักลงทุนหลายคนนะครับคงอยากได้หุ้นที่ราคาของเขามีการดีดตัวขึ้นแรงใช่ไหมครับและหนึ่งในเทคนิคนะครับในการหาหุ้นที่ดีดตัวขึ้นแรงครับคือการหาหุ้นที่ราคาของเขาสามารถทะลุจุด Breakout ได้นั่นเอง และในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับกับหนึ่งในเทคนิคในการหาจุด Breakout ครับหรือว่าการหาหุ้นที่ดีดตัวขึ้นแรงครับด้วย indicator หรือฟังก์ชัน Bollinger Bands นั่นเองนะครับ indicator หรือฟังก์ชันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่มีความแม่นยำสูงครับและก็พี่ๆนักลงทุนหลายๆคนก็สามารถนำมาดูได้นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหากันนะครับฝากพี่ๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ
เนื้อหาในคลิปนี้นะครับเรามาคาดการณ์ทิศทางจุด Breakout นะครับด้วย indicator หรือฟังก์ชัน Bollinger Bands นั่นเองนะครับจากเนื้อหาของ 2 คลิปที่แล้วครับที่เราสอนในส่วนของส่วนประกอบของเขาที่มาของเขานะครับและก็เทคนิคในการดูจุดซื้อจุดขายนั่นเองเราก็จะมาเจาะลึกนะครับกับในส่วนของจุด Breakout นั่นเองนะครับเราจะดูทิศทางว่าจุด Breakout ของเขาที่เกิดตรงเนี้ยมันเป็นทิศทางอย่างไรแล้วก็ไปในทิศทางไหนนะครับเราก็สามารถเอาเทคนิคนี้มาดูกันได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหาครับผมก็อยากมาอธิบายในส่วนของหน้ากราฟนี้กันก่อนนะครับพี่หลายคนคงจะทราบใช่ไหมครับถ้าเกิดราคาของเขาอะครับมันเป็นลักษณะของอยู่ในช่วงเทรนขาลงหรือเทรนขาขึ้นนะครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าหุ้นนะครับหรือว่าหุ้นตัวใดตัวหนึ่งอะครับความผันผวนของเขาอะครับต้องมีลักษณะที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนั่นเองเช่นตัวอย่างนี้เลยฮะถ้าเกิดเขามีความผันผวนที่ต่ำครับเขาก็มีโอกาสที่จะไปสู่ความผันผวนที่สูงได้ครับเหมือนในตัวอย่างนี้เลยครับราคาของเขามันเป็นยังไงฮะราคาเขามีการย่อลงมาใช่ไหมฮะอาจจะมีการ rebound ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็ย่อลงแรงนั่นเองย่อลงแรงนี้จะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมฮะหลังจากย่อเสร็จเขามีการ sideway หรือพักตัวสักแป๊บหนึ่งครับหลังจากนั้นครับเขามีการ rebound หรือดีดตัวขึ้นมาสูงด้วยนั่นเองนะครับอันเนี้ยก็จะเป็นทิศทางที่ผมบอกเลยครับว่าหุ้นหนึ่งตัวครับเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงความผันผวนของเขาอะครับอยู่สม่ำเสมอนั่นเองนะครับสิ่งที่เราต้องหานะครับก็คือในส่วนของช่องสี่เหลี่ยมที่เรานี้ฮะที่ผมบอกเลยฮะสิ่งที่เราต้องหานะครับก็คือช่องสี่เหลี่ยมนี้นั่นเองทำไมเราต้องหาช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับก็ที่ผมบอกเลยฮะ ถ้าเกิดเราอะครับอยากหาหุ้นที่มีความผันผวนที่สูงครับหรือราคาเขามีโอกาสที่จะดีดตัวแรงได้ครับเราก็ต้องไปหาในส่วนของความผันผวนที่ต่ำก่อน อันนี้ครับคือช่องนี้นั่นเองนะครับที่เราต้องหาถ้าเกิดเราได้ความผันผวนที่ต่ำมาเรียบร้อยแล้วครับเราก็สามารถใช้ตัว indicator นะครับหรือตัวฟังก์ชัน Bollinger Bands เนี่ยครับในการดูได้ว่าราคาของเขาจะไปในทิศทางไหนถ้าเกิดราคาของเขาอะครับมันมีการเปิดปากอ้าขึ้นอย่างนี้นะครับบวกกับ indicator ที่เราจะสอนวันนี้นะครับคือตัว indicator BBW อะครับหรือ Bollinger Width ตรงนี้ครับมาดูควบคู่กันนะครับเราก็จะสามารถกำหนดทิศทางได้ครับว่าถ้าเกิดหลังจากเขาทะลุจุด Breakout ในช่วง sideway มาเรียบร้อยแล้วครับราคาของเขาจะมีโอกาสไปในทิศทางไหนได้นั่นเองนะครับ ซึ่ง indicator ที่เราจะมาสอนเพิ่มเติมกันวันนี้นะครับ คือตัว indicator Bollinger Width นั่นเองนะครับ ตัว indicator นี้นะครับเป็นฟังก์ชันที่บอกถึงค่าความผันผวนของตัว upper band และ lower band นั่นเองนะครับ ค่าของตัว bandwidth ตรงนี้ครับ เราดูกันไม่ยากเลยครับ ถ้าเกิดค่า bandwidth ของเขาครับ มันมีลักษณะไหนฮะ ค่า bandwidth ของเขามีลักษณะที่น้อยครับ ช่องว่างของตัว band ของตัว Bollinger Band ของเขาครับ จะมีลักษณะที่อยู่ใกล้กันนั่นเอง แต่ถ้าเกิดค่า bandwidth ของเขาครับ มีลักษณะที่สูงครับ ช่องว่างของตัว band ครับ เขาจะมีลักษณะที่ห่างกันนั่นเองนะครับทำไมอะครับ เราถึงต้องเอาตัวฟังก์ชัน Bollinger Width เนี่ยครับมาในการดูด้วยนั่นเองนะครับ ตัวฟังก์ชันเนี้ยครับเขามีที่มานะครับ มาจากตัวฟังก์ชัน Bollinger Band นั่นเองนะครับ ก็คือ เขาอะครับเอาตัวเส้นของตัว upper band และ lower band นะครับมาคิดคำนวณนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดพี่อยากดูอยากได้เส้นค่าเฉลี่ยของตัว upper band และ lower band อย่างเงี้ยครับ พี่ๆก็สามารถใช้ตัว Bollinger Width นะครับมาดูได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูจากตัวอย่างกันดีกว่าครับ เพื่อให้พี่ได้เข้าใจกันง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็ที่ผมแจ้งเลยใช่ไหมฮะ ตัว bandwidth ของเขาอะครับเป็นฟังก์ชันที่บอกถึงความผันผวนของ upper band และ lower band ใช่ไหมฮะคือเส้นไหนบ้างฮะที่เราจะมาคุยกันวันนี้ฮะเส้นสีแดงแล้วก็เส้นสีขาวตรงนี้ใช่ไหมฮะถ้าเกิดตามสูตรของเขาง่ายๆเลยครับคือเอาตัว upper band ของเขาอะครับไปลบกับ lower band แล้วเอาทั้งหมดของเขาครับไปหารกับตัวเส้นกลางหรือตัว middle band นั่นเองนะครับที่ผมบอกเลยฮะถ้าเกิดค่า bandwidth ของเขาน้อยครับช่องว่างของ band ของเขาจะมีลักษณะที่อยู่ใกล้กันนั่นเอง ยกตัวอย่างของเขาเหมือนช่วงนี้เลยฮะ ที่พี่สังเกตเห็นที่ผมวงกลมไว้หรือเปล่าฮะจะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมครับ bandwidth ของเขามีค่าที่น้อยลงครับตรงเนี้ย ตัวถ้าเกิดเราสังเกตตัว Bollinger Band ของเขาครับณช่วงเวลานั้นของเขาเขาก็อยู่ในช่วงอะไรฮะที่ถ้าเกิดอยู่ในลักษณะออกข้างเนี้ยครับคืออยู่ในช่วง sideway นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดเราจากเราได้นี้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราอยากตี เพิ่มครับว่าเราจะเข้าซื้อณจุดไหนได้ แล้วจุดไหนครับที่เราจะ เพิ่มเป็นจุดเข้าซื้อได้ แล้วก็มีโอกาสไปต่อได้ครับ เราก็สามารถใช้ทั้ง 2 ฟังก์ชันนี้นะครับ ทั้ง Bollinger Band แล้วก็ Bandwidth นะครับ มาช่วยในการดูได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันเลยครับ กับในส่วนของค่า Bandwidth ที่สูงครับ ถ้าเกิดค่า Bandwidth ที่สูงเมื่อไหร่ครับ ตัว Bollinger Band ของเขาก็จะมีทิศทางที่เปิดปากกว้างอ้าขึ้น หรือก็เป็นการกำหนดหรือบอกทิศทางนะครับ ว่าราคาของเขาก็มีโอกาสที่จะไปต่อ หรือดีดตัวแรงนั่นเองนะครับ เหมือนในช่วงนี้เลยครับ ที่ผมวงกลมไว้เลยครับ พี่ๆจะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมฮะตัว bandwidth ของเขาครับเรามาดูส่วนของ bandwidth กันก่อนนะครับเส้นของเขามีการลักษณะที่ชี้ขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็ไปทิศทางที่สูงขึ้นเรื่อยๆครับ ก็เหมือนกันนะครับในตัวของ Bollinger Band ของเขาก็มีลักษณะที่ชี้ขึ้นสูงขึ้นนะครับ ราคาเขาก็มีการดีดตัวขึ้นแรง หรือตัวปากเขาก็มีลักษณะที่อ้าขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ เราก็สามารถเอา2ฟังก์ชันที่ผมสอนเนี่ยครับมาดูด้วยกันได้นั่นเองนะครับ และเทคนิคในการดูของเขาล่ะครับเป็นอย่างไรฮะเทคนิคนี้ครับเขามีชื่อว่าตัว Bollinger Squeeze ครับเริ่มแรกเลยครับพี่ๆครับก็ต้องหาช่วงที่ราคาของเขาอยู่ sideway มาก่อนใช่ไหมฮะที่ผมบอกเลยฮะว่าหุ้นแต่ละตัวของเขาครับมีความผันผวนฮะถ้าเกิดเขามีลักษณะที่เป็นความผันผวนที่ต่ำในอีกช่วงหนึ่งของเขาเขาก็ต้องมีโอกาสที่เป็นความผันผวนที่สูง ซึ่งเราอาจจะได้หุ้นที่มีราคาดีดตัวแรงนะครับหรือราคาขายในราคาสูงนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับเราก็สามารถเช็คได้จากตัว upper band และ lower band ที่มีลักษณะใกล้กันนะครับ อันนี้เราก็ดูได้นะครับว่าเขาอยู่ในช่วง sideway นั่นเอง อย่างที่2ครับเราหาในส่วนของเส้น upper band และ lower band ของเขาครับ ถ้าเกิดเส้น upper band และเส้น lower band ของเขาครับมีทิศทางที่เปิดปากอ้าขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ บอกเราครับว่าราคาของเขามีโอกาสจะไปต่อได้ แล้วก็มีจุดหนึ่งที่เราต้องดูนะครับ คือค่าของตัว BBW นะครับหรือตัว Bollinger Width เนี่ยครับมีค่าที่มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดยืนยัน confirm หรือจุดการันตีได้นั่นเองนะครับ เน้นย้ำนิดนึงนะครับว่าค่านี้ครับเราก็สามารถนำไปติดตามนะครับ ได้ทั้งช่วงแนวโน้มขาขึ้น และลักษณะของแนวโน้มขาลงนั่นเองนะครับ เรามาดูจากตัวอย่างกันครับ จากตัวอย่างที่ผมบอกเลยใช่ไหมครับ เริ่มแรกเลยเราต้องหาช่วงที่ราคาของเขาอยู่ในช่วง sideway มาก่อนนั่นเอง เราสามารถเช็คได้จากตัว upper band และ lower band ที่เขามีทิศทางที่อยู่ใกล้กันนะครับ หรืออีกจุดหนึ่งที่เราสามารถดูได้ครับคือตัวเส้นกลางของเขาครับ ตัวเส้นกลางของเขาตรงนี้ครับมันมีลักษณะที่เป็นลักษณะแนวนอนอย่างเงี้ยเราก็สามารถนำมาดูได้นั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับที่เราจะเจอในช่วง sideway มาเรียบร้อยครับ เราเช็คในต่อครับในส่วนของตัวเส้น upper band และ lower band ฮะหรือเส้นข้างบนหรือเส้นข้างล่างนั่นเองนะครับ สังเกตเห็นได้ใช่ไหมครับ เส้นข้างบนของเขาเป็นทางยังไงฮะมีลักษณะที่ฉีกขึ้นนะครับ หรือเปิดปากกว้างอ้าขึ้นมากนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเราไปดูอีกจุดหนึ่งคือค่าของ BBW ครับมีค่าที่มากขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดตรงตามลักษณะนี้เมื่อไหร่นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นะครับ แต่ตรงนี้นะครับผมจากคลิปที่แล้วครับที่ผมได้สอนกันนะครับ สิ่งที่พี่ต้องระมัดระวังนะครับในการเข้าซื้อครับ ราคาของเขาครับมันขึ้นมาถึงจุดนี้ได้เมื่อไหร่ครับเขาพูดถึงสัญญาณ overbought นั่นเองนะครับ สัญญาณ overbought เนี่ยครับเป็นสัญญาณในการกลับตัวใช่ไหมฮะตรงนี้พี่ๆสามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้ แต่เราต้องติดตามกันให้ดีนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าซื้อณจุดนี้เมื่อไหร่อะครับ แล้วถ้าเกิดราคาของเขาอะครับหลุดเส้นตรงกลางเมื่อไหร่พี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับ ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งเหมือนกันครับ อย่างแรกเลยครับที่ผมบอกเลยหาช่วงที่ราคาของเขาอยู่ในช่วง sideway มาก่อนนะครับ เช็คได้จากตัวเส้น upper band และ lower band นะครับที่เขาลักษณะใกล้กันนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ เรามาสังเกตในส่วน ของเส้น upper band และ lower band ของเขาครับมีทิศทางที่เปิดปากอ้าขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็สังเกตเห็นได้ใช่ไหมครับเขามีทิศทางที่เปิดปากอ้าขึ้นนะครับ บวกกับอะไรฮะค่าของ BBW ครับเขามีลักษณะที่มากขึ้นนั่นเอง ตรงตาม pattern นี้เมื่อไหร่นะครับ ก็เป็นสัญญาณที่บอกแล้วครับว่าเขามีโอกาสที่ราคาของเขาจะ เริ่มมีการทะลุจุด breakout แล้วก็ไปต่อได้นั่นเอง บวกกับสัญญาณตรงนี้เมื่อไหร่ครับพี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นะครับ แต่ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ การเข้าซื้อตรงนี้ที่ผมบอกเลยฮะเราเข้าซื้อในช่วงที่ราคาของเขาอะครับมันเกิดสัญญาณ overbought ครับในบางครั้งนะครับถ้าเกิดราคาเขาไม่เป็นไปตามทิศทางที่เราคาดการณ์เราสามารถใช้เส้นสีเหลืองหรือเส้นตรงกลางนี้ครับตีเป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันเลยฮะ เราเจอในส่วนของตัวเส้นของเขาก่อนใช่ไหมฮะเราจะเห็นนะครับว่าที่ผมวงกลมไว้เนี่ยครับหรือตัวสี่เหลี่ยมสีแดงเนี่ยเขาอยู่ในช่วง sideway นั่นเอง ถ้าเกิดสังเกตในส่วนของเส้น upper band หรือ lower band หรือเส้นบนหรือเส้นล่างของเขานะครับ มาดูกันต่อในตัวเส้นบนเส้นล่างของเขาครับ มันมีลักษณะที่เปิดปากอ้าขึ้นเมื่อไหร่ครับ บวกกับของค่า BBW ครับ ลักษณะที่ชี้ขึ้นนะครับ หรือมากขึ้นเมื่อไหร่ครับ ตรงเนี้ยเราก็สามารถบอกทิศทางหรือกำหนดทิศทางได้แล้วครับ ว่าเขาจะไปในทิศทางไหนนั่นเองนะครับ จากตัวอย่างนี้เลยครับเขาเปิดปากอ้าขึ้นใช่ไหมครับ บวกกับราคาของเขาไปในทิศทางเนี้ยครับ แล้วก็ BBW ของเขาอะครับก็ไปในทิศทางนี้เช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็บอกได้นะครับ ว่าราคาของเขาก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้นั่นเองนะครับเรามาสรุปเนื้อหากันดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดพี่ๆครับอยากหาจุดที่ราคาของเขาสามารถทะลุจุด breakout ได้ และมากำหนดได้ครับว่าทิศทางของเขาจะไปตรงไหนต่อได้นะครับ เริ่มแรกเลยครับ เราหาช่วงที่ราคาของเขาอยู่ในช่วง sideway มาก่อนนั่นเอง เช็คได้จากตัว upper band และ lower band นะครับว่ามีลักษณะอยู่ใกล้กันหรือเปล่านะครับ อย่างที่2ครับตัวเส้น upper band และ lower band ของเขาครับหรือเส้นบนและเส้นล่างของเขาครับมีทิศทางที่เปิดปากอ้าขึ้นหรือเปล่านั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างที่3ครับค่าของ BBW นะครับหรือ Bollinger Width ของเขาครับมีค่าที่มากขึ้นหรือเปล่านั่นเองนะครับหลังจากเราเจอลักษณะนี้เมื่อไหร่ครับเราดูในส่วนของราคาต่อนะครับ ถ้าเกิดราคาของเขาครับไป ในส่วนของเส้นบนนะตรงนี้ครับบอกได้นะครับว่าเขาเริ่มที่จะทะลุจุด breakout แล้วก็ไปในทิศทางแนวโน้มขาขึ้นนั่นเอง เช่นเดียวกันเลยครับ ถ้าเกิดราคาของเขาครับย่อลงมาครับแล้วก็อยู่ในช่วง lower band นะครับหรืออยู่ตรงข้างล่างเนี่ยก็บอกได้เหมือนกันนะครับ ว่าถ้าเกิดราคาเขาหลุดจุด breakout นี้เมื่อไหร่ครับ ราคาของเขาก็จะไปในทิศทางแนวโน้มขาลงนั่นเองนะครับ
และนี่นะครับก็คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับกับในส่วนของคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดพี่ชอบเนื้อหาของคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์และกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ